ถึงหลังกำลังจะเริ่มครับอาเชียธรครับจะได้เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น ยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบเป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตูครับของน้องแป้งฝุ่น นี่ครับน้องแป้งฝุ่นนี่ได้ประตูที่สองครับพอเหมาะพอเจาะเลยครับ ครึ่งหลังมานี่มันแน่นอนครับ แล้วไถไปลูกนี้ผู้ตัดสิน ยังให้เป็นลูกทุ่มครับของอาเชธร โดเรมอนออกมาหมายเลขเจ็ด ไปทางซ้าย เปิดลูกนี้ยังดักไว้ได้ครับ และเตะทิ้งออกมาแต่ยังเก็บไว้ได้ครับน้องแป้งฝุ่นให้ย้อนหลังนิดนึง แล้วปั๊มบอลกันลูกนี้อาเชธรได้ครับแล้วโดนเตะร่วงลงไปครับเป็นลูกฟรีคิกในแดนตัวเองของอาเชธร มาทางขวาครับหมายเลขเจ็ด เปิดมาลูกนี้โดนตัดทิ้งไปได้แล้วบอลมาเข้าทางน้องแป้งฝุ่นกองหน้าต่อโซ่ลูกนี้เลขเก้าเก้ายิงลูกนี้โอ้โหผ่านหน้าปากประตูไปครับ โอ้อาจจะเป็นเท้าข้างไม่ถนัดครับลูกนี้ ยิงบดไปนิดนึงครับ โอ้เปิดฉากมานี่มีโอกาสส่องก่อนเลยครับน้องแป้งฝุ่น
อ่าสกอร์ถือห่างกันไม่เยอะนะสามประตูต่อสองเท่านั้นเองนะอาจารย์ธรนะกับน้องแป้งฝุ่นนะ ถือว่าไม่ห่างกันเยอะนะสูสีนะคู่นี้นะ
แล้ว
ลั่นยาวๆเลยตรงนี้ออกหลังออกข้างไปเลยนะ ได้ลูกทุ่มอยู่นะน้องแป้งฝุ่นนะครับ
จังหวะตะกี้นี่จับบอลไม่ดีครับ
อ่ามาดูลูกทุ่มตรงนี้ของน้องแป้งฝุ่นนะครับ
ครับมาดูกันครับ
ทุ่มยาวๆเข้ามาจังหวะนี้อาจารย์ธรดักบอลไม่ได้แล้วสวยทีเดียวจังหวะนี้ลั่นให้สโลมอน ไม่ได้ฮะอ่าพี่ไก่ ได้บอลจังหวะนี้มองหาทางนะส่งให้เพื่อนสั้นๆไปฮะเหลี่ยมขวาขวาไม่ผ่านนะเจ้าอานิดแล้วเจ้าเพชรขอลองยิงอู้ข้ามผ่านไปเยอะเลยฮะเจ้าเพชรนะฮะ
แป้งฝุ่นครับให้มาสั้นๆทางซ้ายมองเพื่อนอยู่แล้วเปิด ลูกนี้อ้าวแล้วแม่นด้วยครับยังได้โอ้โหแต่ว่า ยังสกัดออกมาได้ครับอาเชธร แล้วยังเบียดกันอยู่ออกมาทางขวาครึ่งๆอยู่ ผ่านไปหนึ่งครับให้มาตรงกลางโดเรมอนจิ้มมาทางซ้าย ย้อนหลังเพื่อนไปนิดนึงแต่ว่ายังได้ครับอาเชธร โดเรมอน โอ้โหนี่ครับครองบอลตรงกลางได้ดีครับ
แก้ไขไว้ดีทีเดียวนะโซโลมอนนะครับมาที่เจ้าไข่บ้างที่เบอร์เจ็ดเลยฮะไข่ไข่ดกไม่ผ่านจังหวะนี้แล้วไข่ยังไง ได้บอลยกไปเข้าด้านหลังตรงนี้ฟาวไปเลยนะเบอร์ห้านะ
แล้ว นี่ครับ
โดนไปอีกหนึ่งใบนะ
ของสมนาคุณครับจากอาจารย์แก้วครับ จังหวะด้านหลังนี่ระวังกันด้วยครับ อาจจะบาดเจ็บหนักได้เลยครับ
ครับผม อ่าเนี่ยต้องรอสัญญาณนกหวีดอีกนะถ้ามีการกรณีแจกใบเหลืองนะครับ
เปิดมาลูกนี้โดนตัดไปได้แล้วยังเก็บบอลได้ครับตรงกลางแต่ว่าจับไม่ดีลูกนี้ก็จ่ายไม่ดีครับแล้วฟาวล์อีกแล้วครับ
แล้วก็ฟาวไว้นะตัวนี้นะระวังกันด้วยนะระวังกันด้วย ต้องเตือนแล้วต้องเตือนแล้วนะอ๋อเปลี่ยนตัวก่อนเลยครับไม่ไหวแล้วเว้ย <laughs> ไม่อยู่ให้เตือนแล้วออกดีกว่า
ตัวนักเตะเลยครับตอนนี้หมายเลขห้าครับฟาวล์ครั้งที่สองครับแต่ว่า มีใบเหลืองติดตัวอยู่ หนึ่งใบครับ
อ่าตามป้อมเลยสุโลมานนะแล้วเจ้าแมงฮะ ไหลจะรอฮะ หลอครับแล้วสกิดไปสั้นๆจังหวะนี้แล้วได้ยิงเปิดมาเคลียร์ทิ้งไว้ได้ฮะพี่ไก่อีกแล้ว เล่นดีนะพี่ไก่นะไม่เล่นดีกว่านะพี่ กินเหล้านะฮะ อ่าได้บอลดกมาเจ้าเพชรเบาไปหน่อยครับเพชรอ่าเจอสวนกลับเลยของระวังกันด้วย
แล้ว
ฟาวไปเหมือนกันนะด้านหลังนะฮะ
โอ้โหนี่เป็นการเบรกเกมครับ
จะเบรกยังไงก็ที่บอลด้วยนะระวังกันด้วยนะเบาๆกันหน่อยก็ได้นะ เอามาดูลูกฟรีคิกลูกนี้นะ
ยิงยัดมาลูกนี้หม่งสกัดทิ้งออกไปได้ครับเป็นลูกทุ่มครับ
ครับผม
เป็นลูกทุ่มครับลูกทุ่มของน้องแป้งฝุ่นครับ ปุ่มมาลูกนี้ เคลียร์ทิ้งออกมาได้ครับ แต่ยังได้บุกต่อเนื่องครับน้องแป้งฝุ่น ยังได้ทุ่มทางด้านซ้าย เป็นสั้นๆครับ แล้ว ล็อกผ่ากลางมาลูกนี้ยังปั๊มบอลกันอยู่ไม่ฟาวครับลูกนี้สวนกลับมาแล้วอาเชยธร หมายสิบยิงลูกนี้อูชนคานครับ
เพชรยิงลูกนี้โอ้โห สุดยอดนะลูกยิงเจ้าเพชรนะไม่เข้านะฮะ
ไม่โดนผู้เล่นของ น้องแป้งฝุ่นเลยครับแหมฟ้องจะเอาเป็นลูกเตะมุมครับ
เอาฮะให้ไปลูกทุ่มนะฮะตะข่ายด้านบนลูกทุ่มนะพี่ไก่ครับ
ทุ่มครับลูกทุ่ม
น้องแป้งฝุ่นนะครับยังหลงบุกต่ออยู่นะฮะ ประตูเสมอหวังฮะตอนนี้
บอลได้แล้วให้ทางขวา
แล้วสวยทีเดียวจังหวะนี้ได้ยิงด้วยไม่เข้ากรอบทั้งนั้นโอ้โห นิดเดียวครับนิดเดียว
ผู้ตัดสิน
ผู้สินให้ว่าไงครับจังหวะนี้ครับ
ให้เป็นลูกเตะมุมครับลูกนี้ ผู้ตัดผู้รักษาประตูนี่ออกมาปัดได้นิดนึงครับ เปิดยัดมาตรงกลางนี้ก็ไม่ดีครับสวนกลับมาแล้วอาเชธรตรงกลาง
เพชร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 ยังไงจังหวะนี้อ๋อรับไปทางกลางเม้งเม้งได้บอลดึงหลอกไปก่อนไข่ได้บอลไข่ลึกเลยลูกนี้
โอ้ให้ไม่ดีครับแรงไป
ไม่ถึงนะโอ้โห รอจังหวะอยู่นะแต่ส่งพลาดไปทั้งนั้นนะอ่า บองบอลไม่สวยเดียวนะวันนี้ครับ
โอ้เอาชัวร์ครับต้องจิ้มทิ้งออกมาเลยครับผู้เล่นอาเชธร แล้วปล่อยให้เพื่อนเตะครับลูกนี้หมายเลขเก้า
มอส มอส
เปิดมาเสาสอง แล้วโอ้จะเคลียร์ครับแต่ว่าไม่ดีครับ
หลังจากหายจากสงกรานต์ไปนะกลับมาเปิดฤดูกาลนะมากันเต็มๆเลยนะเรียก หวังจะมาเรียกฟอร์มกลับคืนมาแต่ละทีมนะตัวเยอะทีเดียวฮะ น้องแป้งฝุ่นก็เยอะฮะส่วนสำรองอาจจะท้อนอีกชุดหนึ่งเลยฮะ
ยิงไก่มาลูกนี้โอ้โหลูกนี้ก็ไปกักกันเองครับนะ
เสียดายเดียวฮะ
ไม่มีใครเข้าที่ลูกฟุตบอลนะครับออกหลังไปเลย
เปิดจากเขต สั้นๆมาจังหวะนี้ ไปที่ซ้ายเลยฮะ สวยทีเดียวจังหวะนี้ต่อบอลขึ้นมาเรื่อยๆยัดเข้ามาด้านกลางฮะ ตั้งป้อมไม่ยิงด้วยจังหวะนี้หาเหลี่ยมแน่นๆดีกว่าลูกนี้ได้ยิงผู้สาประตูรับไปสบายเลยแม่น แล้ววางยาวๆเข้ามาจังหวะนี้ได้บอลไหมไม่ได้ฮะจับไม่อยู่นะฮะ ปล่อยบอลเร็วเข้ามาขวา ด้านกลางไป ยังได้วะเจ้าไข่ไข่ลองยิงลูกนี้ยังไงอะฉันจับขวาไว้ได้อยู่นะผู้สาประตูนะฮะ อ่ะ วางเร็วเข้ามาอีกรอบนึงฮะอ่ะ สบายสบายตรงนี้ฮะวางบอลแม่นเหมือนกันครับผู้สาประตูแล้วยกยาวๆเอาฮะแม่นเดียวจังหวะนี้ได้ยิงติดบล็อกอยู่นะฮะ ผ่านหรือไม่ระวังกันด้วยฮะระวังครับระวัง ทุ่มเร็วเข้ามาลอมแล้วยังไงผู้สินบอกว่ายกขาครับอย่ายกขาอย่ายกขา ได้บอลอ๋อเปิดยัดไม้เพื่อนเลยสบายสบายฮะจังหวะนี้ยกมาอีกรอบมันลึกไปอีกแล้วโอ้โห รีบไปหน่อยฮะโซโลมอนนะฮะ เปิดบอลเร็วเข้าไปครับ น้องแป้งฝุ่น สุกกริกแล้วจังหวะนี้ยังไงครับ ได้เป็นลูกทุ่มไปฮะ ยังไงฮะจังหวะนี้ฮะ ไม่ตรงจุดเปล่า
ไม่ตรงจุดไม่ตรงจุด
จุดไหนวะแป๊บ จุดใต้เหรอ โอเคครับตามนั้น อ่ะผมพูดไปต่อฮะอาเชียทอนแทงยัดเข้ามา สิบเอ็ด ได้บอล ไข่ ไข่ยิงไกลลูกนี้ไม่เข้ากรอบนะ พี่ไก่ยกยาวๆเข้ามาแล้วยังไงโอ้โหสาวตูยังเร็วกว่านะฮะ มีทั้งไม้ทั้งมือสูงกว่าแน่นอนนะฮะ แล้วจังหวะนี้ระวังด้วยฮะดักบอลนะระวังด้วยครับ อ่ะอ่าต้องเตือนนะต้องเตือนนะ เกมเริ่มครับ ผู้สินดูอยู่นะ ได้บอลจังหวะนี้แทงมาไข่ไข่ลบมาสวยไข่ยาวเลยไข่ยิงไม่ดีฮะเราจังหวะนี้ข้ามคานไปเยอะเลยครับ เจ็บปวดนะ เปิดมาสวยเดียวจังหวะนี้แล้วทำเกมสั้นๆแล้วไข่ยกโอ้ไม่เข้ากรอบนะงั้น ยังไงฮะทัดบอลนะฮะได้ไปลูก corner ไปนะครับอัชธรแล้วเล่นเร็วเข้ามา จังหวะนี้เอาต้องเตือนก่อนนะไปอยู่ที่เส้นอะไรฮะเส้นขาวเลยไม่ต้องวิ่งเข้าไปนะน้องแป้งฝุ่นนะครับ ให้เล่นใหม่ครับจังหวะนี้บอล แทง สั้นๆหมาจังหวะนี้ยังไงคลุกคลิกย้อนกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งแล้วเจ้าเพชรอยู่ฝั่งนี้มอนขอลองยิงปัดทิ้งไปได้แล้วยังไงจังหวะนี้ออกไหมไม่ออกด้วยนะบัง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 ขายถั่วไป โอ้ส่งบอลไม่ดีนะฮะลั่นออกหลังไปเลยนะ ขอบคุณมากเลยครับ จังหวะนี้ขอบคุณมากฮะที่มีมาแก้วหนึ่งฮะ งานจะไหล อ่าเกมเริ่มครับ ลูกของนุ่มเลยครับ ลั่นมาสั้นๆจังหวะนี้ฮะอาชธรอาชธรไข่ครับไข่ได้บอลไข่แทงยัดไม่ผ่านยังได้อยู่ครับแป๊กมาที่เจ้าไข่ไข่ไปต่อได้จังหวะนี้เปิดยัดมาเคลียร์ทิ้งไปได้ฮะได้เป็นลูก corner ไปนะอาชธร อ่าสิบนาทีผ่านนะฮะเหลือสิบนาทีสุดท้ายนะฮะ เปิดมาเน้นๆโอ้โหเจ้าเพชรอีกแล้วฮะ จะมาเรียกฟอร์มมาเจ้าเพชรตอนนี้ยังไม่เข้าที่เลยฮะ อ่าตั้งแต่จากกรอบผู้สาประตูยกยาวๆมาจังหวะนี้แล้วยังไงรับไว้ได้ครับผู้สาประตู แทงมาให้เจ้าไข่อีกแล้วแล้วแมงได้บอล ไข่จับบอลลั่นยังแก้ไขไว้ได้สวยอยู่จังหวะนี้เจ้าเพชรอีกแล้วเพชรบอลลั่นครับ อ่าสกอร์แบบนี้ถือห่างไปเยอะฮะยังมีโอกาสอยู่นะทั้งสองทีม เสมอแพ้ชนะมีหมดนะตอนนี้ ได้บอลไป แล้วยังไงจังหวะนี้ บอลสโลมอนครับนะครับร้อยศพแล้วซันซานต่อไขว้ไขว้มาจังหวะนี้แล้วไม่มีอะไรฮะ โอ้โหทิ้งหน้าไว้คนเดียวเท่านั้นเองนะฮะน้องแป้งฝุ่นนะครับโอ้บังสองแล้วออกเลยครับ อ่าเปลี่ยนตัวครับ อ่าเปลี่ยนเจ้าโอ๊ตลงมาครับได้บอลจังหวะนี้ โอ้โห ตาไม่ดูเลย สั้นๆมาตรงนี้ แล้วโหม่งไว้ได้ลูกปีกโอ๊ตแก้ไขไว้ดียังไปต่อได้ฮะโอ้เบาไปหน่อยฮะแต่ยังได้อยู่นะอาชธร แทงมาจังหวะนี้เพชรอีกแล้วครับโอ้ไม่รู้กันนะทีแรกนึกว่าเจ้าไข่จะเล่นนะฮะ ใจเย็นใจเย็นพี่ไก่ใจเย็นได้ทุ่มแน่นอนพี่ อ่าน้องแป้งฝุ่นไปต่อได้แล้วจังหวะนี้ยาวไปหน่อยเอาปีแป๊กครับ ยาวๆครับเคลียร์ทิ้งได้อุตสาหตู เจ็ดนาทีที่เหลือครับเจ็ดนาทีที่เหลือ ไม่ออกด้วยฮะหมูมาสั้นนะอาชธรจะได้สวนกลับหรือเปล่าจังหวะนี้ตั้งเกมไม่ดีแล้วมาที่เจ้าไข่เลยฮะขวาจังหวะนี้ของเจ้าไข่ยังไปต่อได้เลี้ยงเลี้ยงจะเข้าประตูเลยหรือเปล่า ตอกสั้นๆโอ้โหเจ้าเพชรอีกแล้วครับ ยังครับยังเสียฟอร์มอยู่นะเจ้าเพชรครับยังไม่มาครับ อ่ะ ยิงไกลเลยจังหวะนี้ยังไงครับออกหลังไปเลยนะฮะ นะมาที่เจ้าไข่อีกแล้วระวังกันด้วยระวังกันด้วย ฝ่าว่าผู้สินให้ฝ่าให้ทุ่มนะครับให้แกเป็นลูกทุ่มนะครับ ระวังกันด้วยฮะระวังกันด้วยฮะด้านหลังด้านหน้านะฮะด้านข้างก็ดีนะฮะ ขี้เกียจเคมกันนะฮะ สั้นๆมาไข่ เพชร ลงมาล้วงบอลเองแล้วตอนนี้ฮะหน้าอยู่หน้าก็ทำไม่ได้ฮะเจ้าเพชรครับ บูม ไข่แทงไม่ดีจังหวะนี้เจอสวนกลับแล้วของน้องแป้งฝุ่นแล้วยังไงลูกนี้ ยังสกัดจิ้มทิ้งไม่ได้อยู่นะเจ้าบูม ยกยาวๆมาอุสามตูนแล้วเพชรลูกนี้แป๊กครับเจ้าเพชร ได้ลูกทุ่มไปฮะน้องแป้งฝุ่นครับ ห้านาทีครับห้านาที แทงลูกนี้ไม่ดีนะมาถึงผู้สาวตูของอาชธรเลยนะฮะ อ่าเล่นสั้นมาครับขวา แล้วเพชรอีกแล้วเพชรเพชรยังไงแก้ได้หรือเปล่าเจ้าเพชรลูกพลิกไม่ได้แล้ว ยิงครับลูกนี้โอ้ปาดทิ้ง ไม่ออกด้วยนะฮะ เคลียร์มาจังหวะนี้ออกไหมครับออกไปแล้วนะ แล้วจังหวะนี้ยังไงครับ นิ่งๆครับมาได้อยู่ฮะสั้นๆมาซาโลมอนซาโลมอน ซาโลมอนยิงลูกนี้ติดบล็อกครับ โป่งยังได้อยู่ครับ โอ๊ตเปิดบอลไม่ดีเจ้าโอ๊ตแล้วนี่ฮะเชิงบล็อกเชิงบังเชิงบล็อกเชิงบังแก้ไขไว้ได้เจ้าโอ๊ตฮะสั้นๆเพชรกระโดดลูกนี้ผู้สาตูปัดทิ้งไม่ได้ครับโอ้โห ยังไม่มีประตูฮะเจ้าเพชรครับโอกาสมีเยอะเหมือนกันนะฮะ จะกระตุกจะกระตุกจะกระตุกตุกตุก เพลงอะไรวะ อ่าต้องไปได้เลย รับผิดชอบ เปิดลูกนี้ก็ออกข้างไปเลยนะฮะ สามนาทีที่เหลือสามนาทีที่เหลือพี่ไก่กระตุ้นเลยนะเฮ้ยมึงเอากูหน่อยเฮ้ยเอากูออกหน่อยไม่ใช่นะเอาเอากันหน่อยเฮ้ย <laughs> พูดเล่นนะพี่ไก่นะออกมาไม่มีอะไรนะพี่นะผมพูดนะพี่ แล้วจังหวะนี้ยังไงกูกิกนี่ฮะเริ่มกบสายแข็งเลยนะนี่ความไปลงไปเลยนี่ครับระวังกันด้วยระวังกันด้วย อ่าได้ลูกฟรีคิกครับจังหวะนี้ฮะจากมุมธงครับ ไม่ต่างนะลูก corner เลยฮะ ยกมาจังหวะนี้แล้วยังไงฮะไม่ออกกลุกคลิกแล้วเคลียร์ทิ้งไว้ได้อยู่นะไม่ทิ้งไปไหนฮะบูมบูม บูมจังหวะนี้เปิดมาเจ้าเพชรอีกแล้วเพชรยิงโอ้โหสุดยอดครับเจ้าเพชรครับ <laughs> อาจจะเรียกฟอร์มกลับขึ้นมาสงกรานต์แดกเหล้าเยอะหน่อยนะเจ้าเพชรครับได้โมงจังหวะนี้ผู้สามประตูโอ้ยังเร็วอยู่นะ ใช้ได้ทีเดียวนะอาชุธร สั้นๆมาโอ๊ตครับ สายไปที่บูมบูมย้อนหลังมา กระดกมาไม่ดีจังหวะนี้เก้าเก้าของน้องแป้งฝุ่นไปต่อได้ไหมไม่ได้เอาฮะเตะย้อนหลังมาเลยจังหวะนี้จับยาวแล้วเคลียร์ทิ้งเหมือนกันนะผู้สาวตู้เปิดมาก็ไม่ดีฮะพี่ไก่ยกยาวไปเหมือนกันนะและจังหวะนี้โป่งไม่ได้นะโอ้ช่วยไม่ได้แล้วเซนเตอร์แบ็คของอาชธร